สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PeeBoat วันนี้เรามาอยู่ใน All Star กันเหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวตัวใหม่นะครับที่มีชื่อว่าเรมนะครับทุกคนก็มีทั้งหมด6ดาวเนาะก็ส่วนเรื่องของ damage นะครับทุกคน damage อยู่ที่999นะครับผมระยะอยู่ที่15เนาะส่วนการโจมตีต่อวีนะครับ5วิคือแบบถือว่าน้อยไหมก็น้อยนะครับผมก็เจ้าตัวนี้สามารถหาได้จาก dungeon นะครับผมก็ซึ่งผมไม่ได้หาเองนะครับมีน้อง trade มาให้เนาะผมก็เลยเอามารีวิวนะครับผมก็น่าจะมาจาก dungeon นี้ไหมใช่นะครับผมไม่ค่อยมีเวลาลงนะผมเลยไม่ได้ลงนะครับก็มาเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาลองรีวิวกันดีกว่านะครับมันจะเป็นยังไงเอฟเฟกต์ผมก็ยังไม่เคยเล่นเลยนะครับผมมาส่วนในเรื่องของเจ้าราคาตัวนี้นะครับทุกคนอยู่ที่500เท่านั้นนะครับทุกคนอันนี้ผมก็ได้ทำการฟาร์มตังมานิดหน่อยนะครับผมมาเดี๋ยวอันนี้ปล่อยทิ้งไว้ก่อนละกันโนมาดูตัวดีกว่านะครับว่าถ้ายืนที่มันจะเฟียวฟ้าวขนาดไหนมันก็จะเป็น <laughs> ตัวผู้หญิงเยอะละอันนี้ผมได้รู้กันอยู่แล้วตัวผู้หญิงนะครับผมเหมือนว่าจะถือลูกตุ้มไหมเดี๋ยวดูไงดีดูงี้ได้ เหมือนว่าจะเป็นถือลูกตุ้มนะครับผมใช่ไหมไอ้ลูกตุ้มใช่ไหม ลูกตุ้มนะครับผมประมาณนี้ก็การโจมตีอยู่ที่999นะครับอย่างที่บอกเดี๋ยวขายทิ้งเดี๋ยวเราไปลองให้มันตีกันดีกว่านะครับว่า มันจะเป็นยังไง มาวางไปตรงนี้เลย ตรงนี้เลยก็ได้โอเค โอ้ยเดี๋ยวดูใหม่ ลูกตุ้มไหมเคลียร์ลูกตุ้มอ๋อ เคลียร์ลูกตุ้มไปนะครับผมก็ damage 999นะ ก็5วินะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้เดี๋ยวต้องมาลองอัปเกรดกันนะครับผมว่าจะได้หรือเปล่ามา อัปเกรดขั้นที่1นะครับผมใช้ตั้งอยู่ที่750ปึ๊บ โอเค damage อยู่ที่ 2,199 นะครับผม ยังเหมือนเดิมไปอัพกันต่อนะครับอยู่ที่800นะขั้นต่อไปปั๊บ โอเค damage อยู่ที่ 3,790 เอ้ย 3,729 นะครับผมระยะ30เพิ่มมาไหมเมื่อกี้เอ้ย ไม่ได้สังเกตเลยว่ะครับทุกคนลองย้อนดูเอาละกันเนาะ ลืมนะครับเมื่อกี้ก็เหมือนว่าลูกตุ้มมันจะไกลขึ้นนะน่าจะนะครับใช่ไหมลูกตุ้มมัน โอ้การตีหมุนตัวด้วยไหนเดี๋ยวดู หมุนตัวตีด้วยนะอ๋อหมุนตัวเพื่อลูกตุ้มนะครับผมก็มาตังผมฟาร์มมาพอสมควรก็อัพไปเลยนะครับผมขั้นต่อไปอยู่ที่900บาทปึ๊บ damage ก็จะเพิ่มมาเป็น 5,529 นะครับผม ไปอัพต่อปึ๊บ โอเค damage เพิ่มมา 7,500 นะครับทุกคนส่วนในเรื่องของระยะก็30เหมือนเดิมเนาะแต่เหมือนว่าระยะต่อไปเอ้ยแต่เหมือนว่าขั้นต่อไปจะเพิ่มระยะ10ด้วยนะครับนี่อัพไปเลย 2,000 นะครับ อัพ โอเค damage อยู่ที่ 9,900 นะครับระยะอยู่ที่40อุ้ยก็ไกลขึ้นเยอะนะเยอะกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผมก็อันนี้จะเหมือนว่า <laughs> เอ้ย เหมือนจะหมุนตัวเข้าไปไหมเข้าไปตีแล้วก็หมุนหมุนแล้วก็ฟาดทีดึง เอฟเฟกต์อาจจะไม่ได้อลังการนะตัวนี้ เอฟเฟกต์ไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่นะครับตัวนี้ แต่ก็ถือว่าน่ารักนะครับให้อภัยได้มา รู้สึกว่าจะมีอะไรเปลี่ยนไหมเฮ้ยเดี๋ยวผมว่ามีอะไรเปลี่ยนว่ะ บนหัวปกติบนหัวไม่มีเข่านะ ใช่ไหม บนหัวไม่มีเข่านะครับเหมือนว่าจะมีเข่าเรืองแสง เข่าเรืองแสงมาด้วย ว่ะ เข่าเรืองแสงนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวขั้นต่อไปนะครับขั้นสุดท้ายแล้วเหรอโอ้โห อัปเกรดอยู่ที่ 2,200 นะครับไป มารวมยอดกันเลยดีกว่านะครับผมก็พลังการโจมตีทั้งหมดอยู่ที่ 13,000 นะครับซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะมากนะผมว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็ระยะอยู่ที่40การโจมตีอยู่ 5V นะครับผม ไอ้ก็แนวน่ารักน่ารักนะครับตัวนี้ส่วนในเรื่องของเอฟเฟกต์ผมว่ามันไม่เท่าไหร่นะคือมันไม่เท่าไหร่นะครับ ส่วนในเรื่องของการหาผมไม่รู้ว่ามันหายากหรือเปล่านะ dungeon คือมีน้อง trade ให้มานะครับผมก็เลยเอามารีวิวนะเห็นเขาบอกกันว่าลงยากลงยากนะครับ ก็สู้ๆนะครับสำหรับใครที่ลงนะก็ประมาณนี้6ดาวนะครับ6ดาวไม่สามารถวิวัฒน์ต่อได้ละ ประมาณนี้โอเคนะครับผมก็คลิปภายในวันนี้น่าจะรีวิวประมาณนี้ไหมไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปภายในวันนี้ถ้าชอบการรีวิวแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นแรงใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้พลาดคลิปใหม่จากผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปภายในวันนี้ไปแล้วผมสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม